สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานกลุ่ม MINI Project หัวข้อการนำเสนอนวัตกรรมเพื่อพัฒนาสังคมตามหลัก เอส ดี จี หรือ บี ซี จี นวัตกรรมที่พวกเราได้เลือกมานะคะ คือผลิตภัณฑ์จากใยอ้อย สมาชิก หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด จิรัชชาฉายวิเศษพล หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้า พิชชามา หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ สิริโลลยานาผลค่ะ
ที่มาและปัญหา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเกษตรทำสวนอ้อยเป็นจำนวนมากหลายพื้นที่ โดยเกษตรกรจะนำต้นอ้อยไปคั้นน้ำเพื่อนำไปจำหน่าย ซึ่งจะทำให้เหลือเปลือกและใบของต้นอ้อย เราจึงคิดนำวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติเหล่านี้ มาเข้ากระบวนการแปรรูปเส้นใยจากใบอ้อย มาสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอหลายแบบ ทำเป็นเพื่อการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม จากปัญหามลพิษจากการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เป็นสิ่งที่หลายหน่วยงานได้ตระหนักและให้ความสำคัญ เพื่อใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบเหล่านี้ ผลกระทบ การรังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ หรือบริการรูปแบบใหม่ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และสามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่สนใจงานแฮนด์เมด หรือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่สนใจนวัตกรรมจากเกษตรกร และสามารถร่วมมือกับแหล่งท่องเที่ยว ธุรกิจโรงแรม หรือร้านอาหาร ช่วยในการวางสินค้าจำหน่ายในพื้นที่ เพื่อเพิ่มมูลค่าและโปรโมทสินค้าไปพร้อมๆกัน ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ มีผู้บริโภคเพียงบางกลุ่มเท่านั้น และอาจมีราคาที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากเป็นงานแฮนด์เมด และค่อนข้างใช้เวลาในการผลิตสินค้าขึ้นมา ต้องอาศัยความชำนาญ และการเอาใจใส่ขณะสร้างผลิตภัณฑ์ การเชื่อมโยง บี ซี จี B Bioeconomy เป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าโดยนำมาแปรรูป และเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน
Circular Economy การนำวัสดุจากต้นอ้อยทั้งเปลือกและใบ ที่เหลือทิ้งจากการคั้นน้ำ และการเก็บเกี่ยวของเกษตรกร มาแปรรูปเส้นใยเพื่อทอเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หากสินค้าชำรุด สามารถนำผลิตภัณฑ์ที่ชำรุดมาคืน และเราจะนำผลิตภัณฑ์ที่ชำรุดไปเข้ากระบวนการต่างๆ เพื่อแปรรูปเป็นเส้นใย และนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ซ้ำ Green Economy การนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นการลดขยะจากธรรมชาติ การนำผลิตภัณฑ์ที่ชำรุดมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยไม่สร้างขยะเพิ่มเติม และลดการเผาวัสดุที่เหลือใช้เพื่อลดมลพิษในสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของนวัตกรรม เป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอหลายแบบหลายประเภท ทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า หมวก รองเท้า โดยมีการออกแบบดีไซน์ให้เป็นไปตามแฟชั่นที่ตลาดต้องการ ซึ่งเป็นที่นิยมของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์แฮนด์เมด โดยมีการดีไซน์รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ให้ดูทันสมัย ทั้งนี้ยังมีการขยายผลต่อองค์ความรู้ไปอย่างแพร่หลายในชุมชน สามารถสร้างรายได้และเสริมศักยภาพเศรษฐกิจในชุมชนได้อีกด้วย